หนูดีมอเตอร์ฟิลนะคะ วันนี้นะคะ หนูดีอยู่ที่ MF Riverfront Marina Bangkok ค่ะ ตั้งอยู่ถนนพระราม 3 นะคะ
การเดินทางมาก็ไม่ยากเลยค่ะ ปักหมุด search ใน Google Map คำว่า MF Riverfront Marina Bangkok แค่นั้นค่ะ ก่อนอื่นนะคะ วันนี้เนี่ยหนูดีก็อยากจะพูดถึงการเล่นเรือเนี่ยมันไม่ได้ยากหรือว่าไกลตัวสำหรับเราอีกต่อไปแล้วค่ะ ปัจจุบันนี้การเล่นเรือเป็นเรื่องที่ง่าย แล้วก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ยิ่งถ้าจอดเรือกับทาง MF Riverfront เราเนี่ยลูกค้าเพียงแค่โทรขึ้นเรือลงเรือกลับบ้านได้ทันทีค่ะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ อีกทั้งหลังเล่นเสร็จเนี่ยเราก็มีบริการล้างเรือให้อีกด้วยนะคะ
แล้วก็วันนี้นะคะ หนูดีมีโอกาสที่จะมารีวิวเรือที่อยู่ข้างหลังหนูดีนะคะ นั่นก็คือ REGAL LS2 ลำแรกของประเทศไทยค่ะ หนูดีขออนุญาตวาร์ปกลับมาที่โชว์รูมพระราม 2 ของเรานิดนึงนะคะ จะได้สะดวกสบายกับการรีวิวลำนี้นะคะลำนี้นะคะ REGAL LS2 ปี 2021 นะคะ มีขนาด 23 ฟุตนะคะ ซึ่งเราใส่ออปชันไปให้ลูกค้าค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะ หน้าเรือกันก่อนเลยนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นไฟที่เอาไว้สำหรับบอกซ้ายขวาของเรือนะคะ สีแดงเขียวค่ะ ถัดมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น docking light นะคะ ซึ่งจะเป็นไฟที่เอาไว้สำหรับส่องแสงในเวลากลางคืนค่ะ ลำนี้สวยมากๆเลยเพราะว่าเราเลือกใช้สีเทาแล้วก็ตัดด้วยสีแดงนะคะ ถัดมาเรามาดูเรื่องของท้องเรือดีกว่านะคะ ซึ่งเป็นท้องเรือ Fast Track Hull นะคะ เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของ REGAL เขาเลย ซึ่งเขาเคลมมาเลยนะคะว่าเป็นท้องเรือที่ออกแบบมาเพื่อให้ขึ้นน้ำได้ไวขึ้นนะคะ ขับได้เร็วขึ้นแล้วก็ประหยัดน้ำมันค่ะ มาดูออปชันถัดไปของเราดีกว่า ตัวนี้นะคะกิ๊บเก๋มากนะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่า Fender Clip นะคะ เป็นคลิปที่เอาไว้สำหรับผูกเชือกกับทุ่นไว้นะคะ เวลาเราเข้าโป๊ะเข้าอะไรเนี่ย การใช้ทุ่นเนี่ยมันจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลากับการผูกนะคะ ก็คือจะใช้คลิปตัวนี้ใส่ลงไปนะคะ เรียบร้อย ง่ายดายมากๆ เวลาเลิกใช้ก็คือแค่กดแล้วก็ถอดออกนะคะ แล้วก็เก็บไว้ในเรือ มีให้ด้วยกันทั้งหมด 4 คลิปด้วยกันนะคะลำนี้นะคะใช้น้ำมันเบนซินนะคะ ที่เติมน้ำมันอยู่ทางขวาเรือนะคะ ก็จะอยู่ที่ 212 ลิตรค่ะ คราวนี้เรามาท้ายเรือกันบ้างนะคะสำหรับ LS2 ลำนี้นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ inboard นะคะ ซึ่งข้อดีของเครื่องยนต์ inboard ที่หลายๆคนทราบเนี่ยก็คือว่าแพลตฟอร์มตรงด้านท้ายเรือเนี่ยนะคะ ลูกค้าจะใช้งานพื้นที่ใช้สอยได้อย่าง 100% เลยนะคะ เรียกง่ายๆก็คือว่าจะไม่เกะกะเครื่องยนต์นะคะ เหมือนเครื่องยนต์ outboard นั่นเองนะคะ แล้วก็เราก็จะมีในส่วนของพรมกันลื่นสำหรับลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็มีลำโพงนะคะ อยู่ตรงด้านท้ายเรือด้วยนะคะ รวมถึงออปชั่นพิเศษนะคะ ก็คือไฟที่อยู่ตรงใต้ท้องเรือนะคะ สีฟ้านะคะ ยิ่งเวลาลูกค้าขับนะคะ แสงไฟก็จะสว่างนะคะ ยิ่งเป็นน้ำทะเลก็จะยิ่งใสค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นตัวปรับนะคะ เครื่องขึ้นลงได้นะคะ จากท้ายเรือเลยนะคะ สะดวกสบายมากๆ เบาะนะคะ ที่อยู่ตรงด้านท้ายเรือนะคะ ก็สามารถที่จะปรับเป็นพนักพิงแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าเก็บลงเป็นแบบนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ ถัดมานะคะ ปุ่มตรงนี้นะคะ สามารถที่จะกดลงไป มันจะเด้งออกมานะคะ เอาไว้สำหรับลาก surf นะคะ หรือว่าลากเครื่องเล่น สะดวกสบายมากๆเลย เวลาลูกค้าไม่ใช้ก็แค่กดลงไปเก็บอย่างนี้นะคะสำหรับลำนี้นะคะ ตามสเปคเนี่ยสามารถนั่งได้ด้วยกันทั้งหมด 12 คนนะคะ แล้วก็การแบ่งเบาะของเขาเนี่ยเรียกว่า 8 to 8 นะคะ ซึ่งเป็นการแบ่งเบาะที่สามารถที่จะนั่งได้ในทุกพื้นที่นะคะ แล้วก็เพิ่มพื้นที่ใช้สอยนะคะ บริเวณทางเดินให้กว้างขวางขึ้นนะคะ โดยทุกๆเบาะของเขานะคะ เปิดออกมาได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะเก็บของได้ในทุกๆเบาะเลยนะคะ แล้วก็การแบ่งเบาะของเขาเนี่ยถือว่าดีมากๆเลย แล้วแต่อิริยาบถของลูกค้าในวันนั้นนะคะเผื่อบางทีวันไหนนะคะ ที่ลูกค้ารู้สึกว่าอยากเอนหลังหรือว่าอาบแดดไงคะลูกค้าสามารถผลักนะคะ แล้วก็ตั้งเป็นพนักพิงทางฝั่งนี้นะคะ แล้วก็เอนหลังได้สบายมากนะคะ หรือถ้าเบื่อนะคะ ก็สามารถปรับคืนได้นะคะ เป็นแบบนี้แล้วก็ปรับตรงนี้ขึ้นสูง นั่งนะคะ แล้วก็บางทีมองวิวออกไปข้างนอกก็ได้นะคะ LS2 ลำนี้นะคะ เครื่องยนต์เนี่ยใส่อัดเต็มมาให้มากๆเลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์ Volvo นะคะ V6 แล้วก็คือ 6 สูบนะคะ 280 แรงนะคะ ซึ่งจริงๆ เนี่ยแรงม้าที่น้อยกว่านั้นก็ใส่ได้นะคะ แต่ว่าเราไม่ใส่ค่ะ เราจะใส่ตัวแรงม้าที่อัดเต็มเข้าไปเลยถึง 280 แรงนะคะ ซึ่งการทำ top speed ของเขาเนี่ยอยู่ที่โดยประมาณ 50 ไมล์ต่อชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าเรือกันบ้างนะคะ ซึ่งก็คือเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของเรือที่เป็น bowrider หรือว่าเรือหัวเปิดก็คือการที่จะมีเบาะตรงด้านหน้าเรือนะคะ ไว้สำหรับนั่งหรือนอนกันนะคะ ตรงนี้นะคะสามารถปรับลงมาได้นะคะ เป็นพนักพิงแขนนั่นเองนะคะ แล้วก็ส่วน option ที่เราติดมาให้กับเรือด้วยก็คือจะเป็นโต๊ะไม้นะคะ ไว้สำหรับทานข้าว ซึ่งลูกค้าสามารถย้ายตำแหน่งได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะไว้ตรงนี้นะคะ หรือว่าจะไปไว้ด้านในก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าทุกๆเบาะเนี่ยสามารถที่จะใส่ของได้เก็บของได้นะคะ รวมถึงตรง นี้ก็ใส่ได้เหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะคะ เก๋มากค่ะ มาดูในส่วนของที่นั่งคนขับกันบ้างนะคะ โดยเบาะของที่นั่งคนขับเนี่ยสามารถปรับด้วยระบบไฟฟ้านะคะ ตรงนี้ก็สามารถที่จะปรับขึ้นนะคะ เพื่อเพิ่มความสูงให้กับคนขับ ให้มองเห็นทัศนียภาพที่ด้านหน้าเรือนะคะ จะได้ขับขี่ได้อย่างปลอดภัยขึ้นนะคะ รวมถึงจอแสดงผลนะคะ เรามาให้ด้วยกันถึง 2 จอเลยนะคะ ยี่ห้อกามินค่ะ เป็นจอแสดงผลไม่ว่าจะเป็นแผนที่วัดความลึกน้ำหรือว่าพวกความเร็วน้ำมันแบตเตอรี่อะไรต่างๆนะคะ ก็แสดงผลได้ที่ 2 จอนี้เลยนะคะ รวมถึงไฟ LED นะคะ ที่เราเสริมเข้ามาใส่เข้ามาเพื่อให้เรือดูพรีเมียมขึ้นนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแผงปัดหน้าจอต่างๆนะคะ ให้เรา ควบคุมระบบไฟนะคะ แตรเรือนะคะ แล้วก็พวกระบบไฟฟ้าต่างๆ ก็สามารถที่จะปรับตรงนี้ได้นะคะ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของคันเร่งนะคะขึ้นหน้าถอยหลังลำนี้นะคะ มาพร้อมกับ Power Tower นะคะ ก็คือการควบคุมหลังคาด้วยระบบไฟฟ้าขึ้นลงนะคะ ซึ่งบางทีเมืองนอกเนี่ยเขามีสะพานที่เตี้ยนั่นเองนะคะ การที่มีหลังคาควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าเนี่ยก็จะสะดวกสบายมากขึ้นนะคะสำหรับลำนี้เนี่ยมาพร้อมกับผ้าใบสีดำด้วยไว้สำหรับกันแดดกันฝนนั่นเองนะคะเดี๋ยวดูนี้จะลองปรับลงมาให้ลูกค้าดูนะคะ สำหรับ tower ตัวนี้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่ชอบเล่นเซิร์ฟเนี่ยน่าจะเหมาะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าด้านบนเนี่ยเขาจะมีที่ไว้สำหรับลอยเชือกสำหรับเล่นเซิร์ฟนะคะ เวลาลูกค้าท่านไหนที่ชอบเล่นเซิร์ฟเนี่ย องศาเนี้ยกำลังดีเลยนะคะ สะดวกสบายมากๆ การปรับลงขึ้นลงอย่างนี้ แล้วก็เพิ่มความสปอร์ตให้กับเรือลำนี้ด้วยนะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่ไม่ชอบนะคะ ก็สามารถที่จะเอาผ้าใบตรงนี้ออกได้เหมือนกัน ก็จะดูสปอร์ตไปอีกแบบหนึ่งค่ะ ค่ะ แล้วก็ถึงเวลานะคะที่เราจะมารีวิวนะคะ แสงสีเสียงของลำนี้นะคะ เรียกว่าลำโพงจัดเต็มมากๆเลยทั้งลำเลยนะคะ แล้วก็เรายังสามารถที่จะปรับนะคะ ให้เสียงเนี่ยไปอยู่ตำแหน่งไหนของเรือก็ได้ด้วยนะคะ รองรับระบบ FM แล้วก็ AUX Bluetooth ด้วยค่ะ เดี๋ยวมาฟังกันว่าเสียงดีขนาดไหน แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจ REGAL LS2 ลำนี้นะคะ เราเสนอราคาอยู่ที่ 2.95 ล้านนะคะ รวมเทรลเลอร์แล้วก็ออปชั่นทั้งหมดที่หนูดีพูดไปเลยนะคะ แต่ว่าคลิปนี้ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าหนูดีเนี่ยจะวาร์ปลูกค้ากลับไปที่ MF Riverfront Marina Bangkok ที่พระราม 3 นะคะ เพราะว่าจะพาไปเก็บบรรยากาศนะคะ ว่าบรรยากาศตอนช่วงเย็น แล้วก็ตอนช่วงกลางคืนเนี่ยจะสวยขนาดไหนตามไปชมกันได้เลยค่ะ
บรรยากาศแม่น้ำเจ้าพระยาในเวลาเย็นหรือกลางคืน เป็นอะไรที่ต้องมาลองสัมผัสเองสักครั้งนะคะ การประดับประดาแสงไฟสวยงามมากๆ อีกทั้งยังมีสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวัด ห้างสรรพสินค้า ร้านอาหาร คาเฟ่สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจเรือเจ็ตสกี อย่าลืมคิดถึงเรานะคะ หนูดียินดีให้คำปรึกษา อยากให้ลองมาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ การพักผ่อนที่ชิลมากขึ้นกับ Motorfield เรา และทำเอกสารการขับขี่ทะเบียนเรือให้ถูกต้อง ปฏิบัติตามกฎกรมเจ้าท่าด้วยนะคะ วันนี้หนูดีขอตัวลาไปด้วยภาพบรรยากาศและสถานที่ต่างๆ ที่เป็นจุดเช็คอินแม่น้ำเจ้าพระยาละกันค่ะ สวัสดีค่ะ